สวัสดีค่ะวลีค่ะเคยเป็นเกี่ยวกับเนื้องอกในรังไข่อะค่ะประมาณ7เซนได้ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับพังผืดในมดลูกด้วยค่อนข้างหนานะก่อนที่จะมีอาการก็คือไม่เป็นประจําเดือนมาประมาณ3ปีค่ะพอประมาณเข้าปีที่3ามะค่ะเริ่มมีอาการปวดปวดมากขึ้นปวดรู้สึกว่ามีการผิดปกติและก็เลยทำการาไปหาคุณหมอพอไปก็ไปทําการตรวจ เอกซเรย์ทุกอย่างเลยที่เขาทำการค่ะประมาณน่าจะประมาณ1 5ื่นได้ค่ะทำการตรวจครบเลยทั้งมะเร็งทั้งอะไรค่ะแล้วคุณหมอก็บอกว่าเป็นเนื้องอกในรังไขค่ค่ะประมาณ7เซนได้แล้วก็มีพังผืดค่ะที่มดลูกค่อนข้างหนามากเลยเกิดจากภาวะที่ประจำเดือนมีการฝังตัวไว้ค่ะที่ไม่หลุดออกมาประมาณน,นี้ก็ ไปที่นั่นเราก็จะมีการเช็คอินปกติเนาะว่าเรามาโรงพยาบาลที่นี่เพื่ออะไรคะ่ะแล้วก็พอดีเพื่อนนะคะเห็นในเฟซว่าก็เลยทักมาถามว่าไปทําอะไรที่โรงพยาบาลบำรุงราเนาะพอดีเพื่อนอยู่ที่บริษัท Happy ้เออยู่ก็เลยบอกว่างั้นลองเอาผลิตภัณฑ์ไปทานดูใช่ก็เลยได้มาทานสองกระปุกเนาะก็คือสีเหลืองแล้วก็สีส้มทานไปประมาณอาทิตย์ กว,กว่าได้ค่ะจะเริ่มมีอาการปวดท้องน้อยมากขึ้นแต่ว่าปวดพอทนได้เหมือนมีอะไรจะหลุดใช่ปะพอตอนเย็น,นะคะ่ะอาบน้ําก็จะมีหลุดออกมาเลยจะจากช่องคลอดค่ะประมาณเท่าลูกแมวเลยจะเป็นเหมือนใยใยหรือเหมือนเลือดเสียค่ะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่ก็เป็เท่ากับลูกแมวที่คนเคยเห็นเนาะ,ะเริ่มทานไปเรื่อยๆประจำเดือนก็เริ่มมาเดือนแรกก็จะเป็น ไม่ได้เป็นเลือดอยู่ยังจะเป็นสีช็อกโกแลตและเป็นใหญ่ๆอยู่ค่ะยังไม่ได้เป็นเลือดเท่าไรเหมือนมันกําลังล้างออกมาใช่แล้วก็พอประมาณเดือนที่สองที่สามก็จะเริ่มเป็นสีแดงปกติค่ะทุกวันนี้ก็ประจําเดือนก็มาปกติแล้วขอบคุณพอเตีนนะคะที่ทําให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตประจําวันได้ปกติทั่วไปเลยค่ะ